วันนี้เรามานั่งเรือหาปลากันค่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เรามาหากาแฟให้ป๊าป๊า แต่เราหาง่ายๆไม่ได้ เราก็เลยจัดภารกิจนั่งเรือมาหากาแฟอเมซอนให้ป๊าป๊าที่หาดไร่เล ซึ่งเขาบอกว่า กาแฟร้านนี้ติดหาดเลย ซึ่งว่าสวยมาก ก็เลยอยากพาเด็กๆกันมา นี่เป็นบรรยากาศของท่าเรือ ของเกาะหาดไร่เล โอ้ยจะบอกว่าสวยงามมาก นี่ก็มีนกมีปู โอ้ยบรรยากาศนี้สุดยอดเลย เห็นป้ายอเมซอนละ ส่วนป๊าป๊ากับเด็กๆก็จำอ้าวเดินหากาแฟกันอย่างเร่งด่วน เพราะร่างกายต้องการกาแฟอย่างแรงกล้า นี่เราก็พยายามหาป้ายเดินตามป้ายไป มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะคะ เราก็รีบเดิน โอ้ยพอมาเห็นฝั่งนี้สวยมากๆค่ะ มีชายหาดนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมาก จะบอกว่ามาเกาะนี้รู้สึกว่า <laughs> เหมือนอยู่เมืองนอกจริงเลย เพราะเห็นแต่ชาวต่างชาติ เดินไปบรรยากาศก็โอเคเลยเนาะ เด็กๆก็เผลอไม่ได้ขอแวะร้านมินิมาร์ทที่เห็นแล้วมีแต่ ขนมจากเมืองนอก ก็เลยถูกใจหยิบคนละ ถุงสองถุงนะคะ จัดมา แก้เวียนหัวเด็กๆบอกนั่งเรือมาเหนื่อยมาก หลังจากนั้นพอเดินมาเรื่อยๆ เราก็มาเจอซอยที่เราดูใน TikTok เมื่อคืนก็คือเป็นซอยเหมือนแม่กำปองที่เชียงใหม่ จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่โหสวยมาก แต่กลิ่นค่อนข้างจะเป็นสายเขียวไปนิด ก็เลยต้องบอกเด็กๆรีบเดินค่ะ จะบอกว่าบรรยากาศแล้วก็ ด้านข้างเป็นร้านอาหาร แล้วก็อาจจะเป็นร้านที่ขายพวกยาสูบ สายเขียวนะคะ น่าจะชอบ เห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้ว จะบอกว่าถ้าอากาศเย็นๆด้วยฟินมากเลยค่ะ นี่มันร้อนไปนิด เดินมาอีกหน่อยก็จะเหมือนในตัวเมือง มีคาเฟ่ มีร้านทำผม มีร้านทำเล็บ
ร้านในหาด
ดูเหมือนสิคะบรรยากาศใครจะคิดว่าอยู่บนเกาะที่ต้องนั่งเรือมา พอเดินไปสักหน่อย ดันไปเจอเพื่อนซี้ของสองสาว นั่งอยู่บนต้นไม้ค่ะ เราก็แอบถ่ายรูปแล้วทักทายสักหน่อย แต่เด็กๆบอกว่ารีบค่ะมามีหนูกลัว หลังจากนั้นเราเดินมาก็ได้มาพบแล้วค่ะ Mission Complete กาแฟอเมซอนของป๊าป๊า ขาดไม่ได้เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ เด็กๆก็นั่งกินน้ำกินขนมกัน นี้เราก็ออกมาถ่ายบรรยากาศด้านหน้าให้ดูนะคะ ว่ามันสวยงามแค่ไหน อิจฉาคนที่นี่มากเลย ไม่แปลกใจว่าทำไมชาวต่างชาติถึงอยากมาเที่ยว ที่นี่สวรรค์บนดินแท้ๆเลยค่ะ ใครมีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ